สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับและขอต้อนรับเข้าสู่เกม Battlefield ห้า คลิปในวันนี้ก็ตามหน้าปกคลิปวิดีโอเลยนะครับอยู่กับปืนพกเก็บเสียงที่มีชื่อว่า Welrod ฮะกระบอกนี้เลยลักษณะการยิงจะเป็นการยิงแล้วชักนะครับบรรจุเต็มที่ได้เจ็ดนัดนะครับผมซึ่งปืนนี้ผมบอกเลยว่า ยิงสองนัดร่วงนะครับในระยะไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรถ้ามากกว่านั้นเนี่ย damage ก็จะหายไปตามระยะทางที่มันค่อนข้างจะไกลนะครับผมซึ่งปืนนี้เหมาะเหลือเกินครับในการลอบเร้นเพื่อสังหารคนนะฮะดังนั้นเนี่ยผมก็เลยเลือกมาเป็นด่านอัลซันเดนเพราะว่ามันกว้างใหญ่เหมาะในการไปร้อยหลังหรือแทรกซึมโจมตีนะครับเพราะปืนนี้เนี่ยมันถ้าอิงตามประวัติศาสตร์นะครับผลิตในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกหน่วยแทรกซึมหน่วยต่อต้านหรือพวกคอมมานโดนะครับ ผมเจอตัวจับแล้ววะแล้วมันก็เคาะใส่ผมด้วยอ่ะไอ้นี่เลยครับ ช็อตเดียวเรียบร้อยฮะใกล้ๆแบบนี้สองช็อตคือ down แน่นอนนะครับถ้ายิงไม่พลาดลักษณะ gameplay ของ Welrod เนี่ย gameplay จะคล้ายๆกับปืน Commando Carbine แต่ Commando Carbine เป็นปืนไรเฟิลนะครับมันก็เลยไวกว่าซึ่ง Welrod เนี่ยถ้าจะเล่นทั้งเกมนะครับต้องใช้ความระวังนิดนึงนะฮะทาง C เพื่อนเรากำลังเคาะใส่พื้นที่ E งั้นเหรอโอเคดูเหมือนว่าอ้าว squad request เข้า D นะครับจัดไปตามคำสั่งของ squad นะครับว่าจะยังไงเดี๋ยวถ้าด่านนี้เนี่ยเราใช้เวลาในการหาคนมากเกินไปเดี๋ยวผมจะย้ายด่านละกันนะครับผมว่าเอาด่านนี้มาเพื่อให้ตัวผมเองเนี่ยรอดพ้นจากภัยอันตรายด้วยแหละครับเพราะมันกว้างไงมีที่ให้หลบเยอะอีกต่างหากโอเคพื้นที่ D เหมือนเอาไม่เคลียร์นี่หว่านะครับมีคนเข้ามาแล้ว เราต้องอยู่การจุดตามสั่งของ squad ไปก่อนโอ้บนเขามีคนยิงเหมือน Panzerfaust มาใส่ด้วย ไอหมอนี่ตัวเดิมเลยนี่หว่านะครับจะมาแก้แค้นเราหาปืนเคาะไปยิงใหญ่เลยเลือดผมเหลือเจ็ดแล้วอะต้องรอรีเลือดก่อนผมไม่ได้ใส่คัดหมอมานะครับเพราะว่าจะเอา spotter เนี่ยมาคอยตรวจสอบก่อนวิ่งเข้าไปไงเป็นเทคนิคสไตล์สายลับนะครับพื้นที่ D ยังไม่ค่อยเคลียร์เลยเนี่ย โอเคยังมีศัตรูคอยแย่งยื้ออยู่นะครับผมต้องเคลียร์ก่อนแล้วจะไปต่อแต่ว่าจะไปไหนผมว่าจะไปพื้นที่ A ว่ะ ไปสู้ในสนามบินกันบ้างอ่าเรียบร้อยครับเพื่อนแตกตายไป Headshot เอาละเพื่อนรอสักครู่พื้นที่เคลียร์แล้วครับและจุดนี้เราก็สามารถยึดได้เลยครับสบายสบาย ระวัง sniper spot ในจุดข้างๆ D มีหนึ่งนะครับ ข้างๆ D เมื่อกี้ minimap แจ้งมาแล้วน่าจะขึ้นมาแล้วหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะฮะแต่ข้าง D ชัดเลยครับ พี่แกซุ่มใส่ใครอยู่ไม่รู้ แต่แกต้องตายตามระเบียบไปนะ โอเค D เคลียร์ครับผมว่าจะไปจุดอื่นต่อนะ โอ้ไปไหนแล้วเจอ Tiger ดักยิงอยู่เนี่ย <laughs> อยู่ข้างหลังเราเองโคตรใกล้ squad spot เจอ sniper ครับเลยว่าจะมาเช็คสักหน่อยนะด้านหน้ามียานเกราะด้วยว่ะ squad เจอตัวจับเจอ โอ้เสียงชัดมากเลยบนหัวเนี่ย หัวเน้นๆ Panzerfaust น่าจะเป็นกลุ่มที่มันยิงใส่เราตรงพื้นที่ D ก่อนหน้านี้อะนะครับ โอเคหลังเคลียร์อ่ะ squad สักครู่นะเพื่อนเดี๋ยวไปช่วยเขาไม่รอให้เราไปชุบนะครับเขากดเกิดใหม่ไปแล้วอ่ะแต่โถแล้วเราเสียพื้นที่ D ด้วยครับข้างล่างเสียงฝีเท้า ได้อยู่ ชื่อรหัสบาร์โค้ดตัวเลขว่ะเบอร์โทรศัพท์ ไกลไปเลยครับแต่ก็พอได้ โลกแล้ว <laughs> พี่แกโลกแล้วอ่ะ <laughs> ใครยิงตัววะโอ้ ไอ้นี่มันจะเอาว่ะ อุ้ยและปืนพกด้วย ไม่โดน โอ้โอ้กระสุนหมด เออ เออ <laughs> ดวลปืนพกว่ะ เออผมย้ายห้องนะครับเมื่อกี้นี้เล่นจนจบเลยนะครับแต่ player ทั้งห้องเนี่ยมีแค่สามสิบสองคนนะครับโอ้ขาชี้ฟ้าว่ะ มันไม่มีใครมาเพิ่มอ่ะเสียดายห้องมากเลยผมก็เลยใช้เวลาส่วนใหญ่แบบการวิ่งตามหาศัตรูนะฮะอันนี้ก็เจอห้องใหม่ห้องใหม่นี่คนเต็มห้องเลยนะครับแล้วเป็นด่านอารัตด้วยซึ่งอารัตเนี่ยเอาจริงกับปืนโอ้ยให้กูพูดก่อนดิวะ <laughs> คือด่านอารัตเนี่ยมันแคบนะครับซึ่งถ้าเอาปืนนี้มาเล่นเนี่ยผมว่ามันอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมไงแต่นี่มันเช้ามากฮะมันก็เลยไม่ค่อยมีห้องให้เลือกมากอ่ะผมก็ต้องเล่นก่อนเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยววันนี้จะไม่มีคลิปลง <laughs> โอเคมันชุบเพื่อนครับ นั่นไง อืมเน้นๆเลย คือไอ้เพื่อนมันก็รอนะฮะนี่แหละครับที่เขาบอกว่าเป็นภาระนะฮะ ทำให้คนอื่นต้องตายไปด้วยเก้าสิบเก้า damage ว่ะโดนหัวเรียบร้อยพื้นที่ B มีคนโดดกำแพงมาครับสองคนมีไทเกอร์ไทเกอร์ ยีไทเกอร์ไทเกอร์จะเข้าพื้นที่ E ผมว่า เราไปหาไทเกอร์ดีกว่าเสียงเครื่องยนต์ดังกระหึ่มเลยครับไทเกอร์สถานมาก เติมเลือดให้เรียบร้อยครับเราเป็น class Assault ซึ่ง Assault มีอุปกรณ์พอในการระเบิดไทเกอร์ถ้าหากมีจังหวะแล้วก็เสร็จข้าแน่ๆครับ ไทเกอร์ เสียงซ้ายนี่เต็มมากฮะ เหมือนเข้าไปไกลใจกลางหมู่บ้านไปละ นั่นไงเพียสครับ เท่าไหร่หนึ่งร้อย damage เพราะโดนตัวทหารราบด้วย แสดงว่า damage ของไทเกอร์เนี่ยอาจจะไม่เด่นชัดพอนะครับ ไปไปไทเกอร์ มันยิงใส่อะไรวะน่ะ เกาะหน้าซะด้วยครับยี่สิบสาม damage ไม่มอง <laughs> มันมองขวาอยู่ ยังไงเพื่อน โอ้ smoke ไปแล้วนะ ตอนนี้ผม พี เอส หมดแล้วเหลือแค่ เอส อี Grenade นะครับกับไดนาไมต์นะ ถ้าเอาไดนาไมต์ไปแปะได้ก็ตุ้มได้เลยครับแต่เพื่อนเอาถือ Panzerfaust ตามว่ะ ได้ป่ะเพื่อน เฮ้ยมันยิงสวนกลับมา น่าจะได้อยู่นะเพื่อนมี Panzerfaust นี่ นั่นครับ ซ้าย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  ซ้ายมีคนครับ มันน่าจะไม่เห็นเรานะ spot บนหัวเป็นคาร์ดหมอ ไม่โดนว่ะ เฮ้ยไม่โดน อุ้ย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  Tiger พังนะครับเสียงไฟไหม้แล้วก็ระเบิดไปโธ่ ไอหมอไอ้บ้าพ่อเองอะข้าเลยอดดู Tiger ระเบิดเลย จะไปตามล่าซะหน่อยนะครับพื้นที่ C พื้นที่ C ฝ่ายเราอยู่กันยุเยี้ยมหาศาลเลยฮะงั้นก็เอาเป็นว่า เอ่อ ต้อง move ไปหาพื้นที่ใหม่เล่นนะครับไปพื้นที่ B ดีกว่านี่นะครับจุดดูเดือดแนวรบหน้าบ้านศัตรูเลย ตรงนี้นะต้องใช้ความระวังหน่อยนะครับเพราะว่าศัตรูมันเยอะมากได้รับการโปรโมทเป็นหัวหน้า squad แล้ว request เข้า B ไปก่อนเลยครับทหาร เก็บแต้มมาเยอะหน่อยจะได้ไปเอาขีปนาวุธมาใช้มันแตกตายไปครับด้วยอะไรอะอ๋อ Staghound ยิงเสริมมาให้จากทางขวาของ minimap นะครับเอายาก่อน spot ได้สวยมาก <laughs> หัวแตกตายไปครับ ไม่เห็นใครแล้วแผนที่ไม่ได้มีการแจ้งเตือนนะครับพื้นที่ B เคลียร์เรียบร้อยโอ้โหนี่มัน easy game นี่หว่าเนี่ย ใช่ปะ smoke ด้านหน้าอื้อเลยครับ โอ้โหโหโห sniper ดิ มีคน อ้อมหามดีกว่าคุณผู้ชมอุ้ย <laughs> เจองู <laughs> มานอนเนียนอยู่ได้ สี่สิบเก้า damage ครับเดี๋ยวนะบรรจุเต็มก่อนแล้วค่อยเข้าไม่เอะใจเลยได้ไงว่าใครกำลังยิงแกอยู่น่ะ ต้องเสียบแล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนเอาไปกินนะครับ squad ตามมาไง squad assist kill ไม่เอานะครับเราต้องโซโล่เดี่ยวพอ พื้นที่ B ผ่านครับเราสามารถยึดได้ แบบนี้เนี่ยเกมน่าจะจบไวกว่าที่คิดเอาไว้ว่าเนี่ยถ้าศัตรูไม่เอายานเกราะมาชาร์จกลับนะครับ แต่ในชาร์จมาก็อาจเจอเราดักสกัดอยู่ก็ได้เพราะว่าเราเป็น class Assault อะ Panzer สามแปดทีหนึ่งคันนะฮะทหารราบกำลังออกมาจาก headquarter กันอื้อซ่าเลย พื้นที่ C เสียหายอ๋อ อือหือ โดน suppress ซะแล้วอะ suppress อย่างหนักเลยครับโอ้แล้ว minimap แจ้งว่าพื้นที่ C ครับถูกศัตรูยึดไปแล้ว ศัตรูกล้า โอเคขวามือเรานะทิ้งระเบิดพันปอนด์ด้วยนะครับ อันตราย เอาละด้านหน้าเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรให้ผมนั้นสำรวจแล้วนะครับเราไปพื้นที่ C น่าจะมีโอกาสได้เจอมากกว่าป่ะ เพราะมันเป็นพื้นที่ของศัตรูแล้วโอ้ sniper ไอ้บ้า มันยิงถูกเรานะครับด้วยปืนพกไงถ้ามันเป็นปืนธรรมดาเนี่ยผมคงจะวูบไปแล้วนะครับ เสียงฝีเท้ามาวะ ไม่โดน นิ่งๆหน่อยขอ track หัวตามนะครับระยะมันใกล้ไปถ้ามันหันมาแล้วเจอเราเนี่ยเราอาจตายแทนมันก็ได้นะครับ โอเคพื้นที่ C นะ อันนี้คือจากความรู้สึกผมนะเล่นปืนเนี้ยอารมณ์เหมือนเล่น gameplay โหมดเนื้อเรื่องนะครับเพราะว่ามันจะเหมือนกันเลยใน gameplay โหมดเนื้อเรื่องเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นภารกิจแนว stealth ใช่ไหมเลยครับห้าม stealth แตกถ้า stealth แตกเนี่ยศัตรูจะวิ่งอื้อซ่าเข้ามาหาเราแบบบ้าคลั่งและไม่สนไม่กลัวตายนะแถม achievement เราเนี่ยก็จะแหกอีกต่างหากนะฮะพอมาเล่นในโหมดของ multiplayer เนี่ยเราก็ต้องเนียนๆนะฮะเน้นแทรกซึม stealth เนี่ยให้เหมือนกับเล่นโหมดเนื้อเรื่องจะได้ง่ายๆนะครับพยายามมาถูกตรวจจับอะ ชีวิตจะได้สบายขึ้น เจอแล้ว suppress ด้วยของอะไรวะน่ะเมื่อกี้มองไม่ทันครับน่าจะเป็นหมอหรือไม่ก็ sniper ระยะมันค่อนข้างจะไกลไปหน่อยหวังผลคงไม่ได้นะครับเอาพื้นที่ C คืนก่อนดีกว่า spot ในจุดนี้หนึ่งครับ คาริคอนนายทำดีมากเลย มันเจ็บหนักแล้วนะสามสิบสี่ damage เพิ่นวิ่งเข้าไปชาร์จแล้วและ kill assist ขึ้นมาโอ้ อือหือ เลือดจะหมดไม่โดน ได้เลือดเพิ่มครับ เหมือนโดนไล่ล่าด้วย sniper ศัตรู <laughs> เต็มหน้าเลยไหมล่ะ โอ้ขอบคุณมากครับหมอมีคนใจดีเดินผ่านมานะครับเราก็เลยรอดมาได้ในพื้นที่ C ก็ผ่านอีกต่างหาก อะไรยิงอะไร เขามาควันหลัง Panzer เปล่า <laughs> ขึ้น suppress พอดีเลยนะครับถ้าไม่ suppress เนี่ยเราก็น่าจะไม่เห็นนะแต่พอ suppress ปุ๊บก็รู้ปั๊บอะ ว้าว ปืนกลวักคาได้เซาด้วย เอาละครับ ตอนนี้แต้มผมพอในการเรียก sector three แล้วเราจะ request ลงพื้นที่ B ดีกว่า ก่อนจะวิ่งเข้าไปครับส่องและ go ไป ต้องการปืนใหญ่ลงใส่พื้นที่ B ครับดูซิว่าสามารถสังหารใครได้ไหม สังหารไม่ได้ไม่เป็นไรครับขอแค่ทำ damage ความเสียหายก็พอแล้วหกสิบห้า damage มา เกมใกล้จบแล้วครับเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบสี่แต้ม มันออกมาจาก headquarter มันเต็มเลยคุณผู้ชม ไปเพื่อนไปไปไป จบเกมกัน เดือดเดือด มีคนอุ้ยลูกซองด้วย ลูกซองครับ เอื้อ โอ้โหแตกจู่ๆศัตรูเหมือนได้ยาโดบดีนะครับมันฮึกเหิมขึ้นมาเฉยอ้าว เอ็น ดี เค เอฟ ซี ว่ะขับผ่านเราไปดื้อๆเลยรุ่นติดปืนต่อต้านยานเกราะซะด้วย โดนสกัดไปครับ ยี่สิบเก้า damage เอส อี เน็ต ไปรอดแน่ หายจริงๆคราวนี้มันต้องซุ่มยิงอ่ะจะมาฝ่าอย่างงี้ไม่ถูกต้องนะครับ มันไม่ตรงตามคุณสมบัตินะ recon spot เจอเสืออ้วนในพื้นที่ B ครับผมเลยว่าจะอ้อมมาสังหารสักหน่อยหนึ่งนะโว้ อู้ ผ่านไปดื้อๆนี่ถือปืนอะไรเนี่ยมอซินนาเกนเปล่าดูทรงเหมือนเลยอ่ะไม่ใช่ <laughs> ตายครับมันเดินผ่านเราไปแบบไม่เห็นอย่างนี้จริงๆเหรอวะ เกินไปไหม ใช่ครับเสืออ้วนอยู่ข้างโขดหินนะ สวัสดีครับการ support อืม ผมจะไม่ให้ใครมาขวางทางผมเด็ดขาดในการไปสังหารไอ้อ้วนนะ ไม่ถึงว่ามันสายไกลไปหน่อยครับ สภาพมันบาดเจ็บอยู่ด้วยไดนาไมต์ อีกที <laughs> มีคนครับ โอ้เลือดเหลือหนึ่งเลือดเหลือหนึ่ง เออเอาโดนพาโดน burn โดนเผาไหม้ตาย ชะตากรรมของผู้สังหารสุดท้ายก็กลายเป็นผู้ถูกสังหารเช่นกันครับ <laughs> โอเคจบเกมเลยครับร้อยกับแต้มต่อสามสิบแปดนะเอาละคุณผู้ชมครับยังไงวันนี้ก็เป็นประมาณนี้ก่อนละกันสำหรับ Welrod ในวันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็น gameplay ที่เล่นยากมากๆนะฮะเนื่องจาก Welrod มัน rate of fire ช้าแต่ก็โอเคครับเราสามารถทำคลิปได้สำเร็จแล้วนะฮะก็ภูมิใจในตัวเองมากเหลือเกินนะครับที่ทำปืนยากเนี่ยจนสำเร็จจนได้นะครับผมแต่ในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับถ้าชอบในเกมนี้ฝากกดไลค์ Subscribe หรือ Super Thanks ก็จะขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีปืนพกกระบอกไหนรออยู่บ้างก็รอดูแล้วกันนะครับแต่ในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับผมขอบคุณที่แวะเข้ามาดูนะครับ